ทีม
เออทีม
มาทีมดีกว่ามาพี่กิต
อ๋ออังกฤษ
เอ้ย 348คิวแล้ว
อังกฤษคุง
เดี๋ยวมานะแป๊บนึง
โอ้194คิวแล้ว
โอ้ดีจังเลยนะเรายังไม่ถึง100เลยนะ
คิว194ตาย187
โอ้
ภูมิใจอยากให้คิวเยอะกว่านี้แต่ว่า
194 ของเขาก็ไม่ได้ต่างอะไรมากตาย289ค่า348
ว้าสุดยอดเดี๋ยวนะดูแชทดิวิลเลียมวิลเลียม
จะครบ 200แล้วเว้ย จะครบ200แล้วเว้ย
วิลเลียมดูแชท ดิ
Will I am ไม่เขียนโคตร
ด้วย
วิลเลียม
ง่าย
วิลไอแอม
เดี๋ยวไปใช้กรงที่เท่ที่สุด ตอนแรกกว่าเป็นกรุงเทพ
วิลเลียมวิลเลียม
เอ้ยกิด อะไรกิด รีบเข้ามา
ดูโดราเอมอนอยู่ป่ะ มันไม่แตะเดินได้แล้วมันตายแล้วรู้ไหม
โลกโลก My fucking god
มาแล้วมาแล้ว
ลุงตู่ลุงตู่
โอ้ใจเย็นๆนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเราหรือ
เอาสนใจลุงตู่ไม่พอต้องคสช
เดี๋ยวให้น้องเล่นนะ
คสช
น้องกิดไอ้สัตว์น้องกิดไอ้เหี้ยน้องกิดมานี่เลยน้องกิด
ไหนวะ
อ้าว
ไหนน้องกิต
ไม่อันนี้ใส่หูฟังอยู่แต่ให้น้องเล่น
คสช
ก็น้องกิดไง
เออ
เออน้องกิด
น้องของ
เรียกว่าน้องอังกฤษ
เอ้ยน้องกิดมันกระจอกจังว่าไอ้น้องกิด
อิงลิช กิซ่า โอ้พี่ชื่อกิจเหรอ
ไอ้น้องกิดทำไมไอ้น้องกิดมันกระจอกจัง
ไปแล้วไปแล้ว
เอา
เอาก็น้องมึงเล่นไม่ใช่เหรอ
ว่า
ก็หมายถึงน้องมึงไม่ได้หมายถึงมึงกิด
เอา
บอกเด็กหัวเกรียนนะหาคนเล่นด้วยดีกว่า
อืม
เออเอาโอมาไหม
อ๋อ
โอ้หมอ
เอาไหนครับจะเอาไหน
เอาทีนี้ไหนไกลไปไหนอะไรเขา
ไหนมึงบอกน้องน้องมึงเล่น
S3
มาแล้วอ่ะ
มาเล่นตีแล้วก็ดีละ
ดู
ตีแล้วเราจะจับตีกันยังไง หนึ่งสอง
เลือกเลย
ยกเลยล่ะ
เลือกเลยก็ได้
เข้ามาดิ
เข้าแล้วเหลือแต่นี้อ่ะ
เราไม่เข้าเลย
สรุปจะหนูจับเรื่องเลยล่ะ
เข้ามา
อะไรมึง ข้างไหน
เข้าผมเข้าแล้วครับ
อ๋อโอเค งั้นกูสร้างตีอะ
ก็คุยกับกายก็ได้นะ
ชน
มาด้านไหน
ก็ใช่ไงเขาเข้าตี
มึงก็ต้องอยู่ เย็นมึงใจเย็นเย็น ใจเย็นนะ
กบน้อย
ชนไปแล้ว เด็กน้อยเลยนะ หน้ามันเหมือนกบเลย กบอ่ะกบก็กบไอ้กบหน้าเอ๋มา
เอาด้านไหนอ่ะ
SWP 2กระจกสีฟ้าเขียวมา SWP 2
ไม่ให้น้องเลยละ
พอนั้นมันกงแตงโมดีกว่าไอ้อยู่ด้วยกัน
ไอ้น้องกิด
น้องกิต
ไอ้กงแตงโมกงแตงโมเอ้ยอันนั้นมัน
กงแตงโม
เฮ้ย อยู่นั่นนี่มา
น่าเชื่อ
ไอ้กิจไอ้น้องกิจไอ้
ด้วย
เราไปตีฝั่งนู้นนะไปตีฝั่งนู้นนะ
น้องกิจ เออ
ตีฝั่งนู้น
ที่แข็งลืม
สรุปมึงจะเล่นหรือว่าไอ้น้องกิจมึงจะเล่น
อุ้ยเราต้อง งั้นเราใช้สายธนูดีกว่า
น้องเล่นบอกน้อง
ไอ้เด็กเหี้ย
น้อง
ว้าวน้องบอกกลัวอะไรล่ะ
อ๋อใจเย็นๆ
มึงพูดเองไอ้สัส
กูก็พูดเองแล้วแหละ
มึงพูดเองเออเองไอ้สัส
พูดเองไม่เอ่ย เยี่ยอย่าตามไม่นาเรามีดราม่า
อืม
จะได้ไปติด
ใครรู้จักกะลีกากา ลิ
กากาลิ
บัง กาลิหมายกาลินหรือเปล่า การิน สปินเนอร์ไอรอนแมน388 บาทก็เหรอเพื่อนไปซื้อ150
150
150
150ของดีสีจมุน
ของดีสีธัญญา
ไอเด็กเหี้ยมึงเอาของไปหมดเลยนะ
ไปซื้อยายบักเคมเบอร์นั่นนะ
ไอเด็กเหี้ยน้องกิจ
ร้านยายบักเคมเบอร์นั่นนะ
ใช่เหรอ
ร้านสีส้มอ่ะ
เออ
เอามีการปายานี่สุดเหมือนกันมากเลย
ใจเย็นอย่าซ่าไว้เอา
อ๋อมันทำอะไรกันนะ
ไม่เป็นไรอ่ะเว็บ ไม่เป็นไรอ่ะเว็บ
เราเลิศเลิศ
เมื่อกี้แหลกไอ้เนี่ยต่อบล็อกแล้วมันแหลก
มึงลื่นเหรอ อ๋อเว็บลื่นเว็บลื่นเอามึงก็ลื่นเหมือนกัน
โอ้ย <laughs>
กัน
ต่อบล็อกเราบล็อกแม่งวาร์ปหาย
เออแล้วก็ลื่นลงไปอีก
น้
เหมือนกันเลย
โอ้ปิง
องกิตน้องกิตเหรอน้องกิตน้องกิตอะไรล่ะน้องกิต
อ้าวแล้วใครมาเนี่ยอังกฤษเบกายตอบมาโลด
น้องกิตอะไรล่ะน้องกิตฮะโอ้โห
โอ้โหแน่นนอนแน่นมันแน่นนะเว้ยกาย
เอาอะไรกิตน้องกิต
เอาโอ้โหเอา
โอ้โหฟาดบิดเอา
<laughs> ลื่นลื่น
อะไรของมึง
เข่าสุดเข่าสุด
ตกตายกันหมดเลยเอาเขาตกตายตาย
แล้วว่าให้น้องเล่น
มันเป็นเทรนเป็นเทรน
เขาหัวตกตาย
เป็นเทรน
ทำอะไรเนี่ยบอกให้ตีมัน
เป็นเทรน
เตียนตรงไหนเนี่ย
เป็นเทรน
เราเล่นตอนแรกเล่นเองนั่นแหละไม่มีน้องหรอก
มา SWT 4
อ้าว
แล้วใครเชื่อมึง
เฮ้ยเดี๋ยว อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ใครเชื่อมึง แล้วทำไมกูมาคนเดียวอ๋อ
ไอ้กบน้อยไอ้เว็บเข้ามาดิเว็บไปไหนอะ
ไอ้กบนะ
แป๊บนึงเอ้ยส่งอารอนฟิลมาให้หน่อยดิอยากเปลี่ยนเป็นอารอนฟิลอะ
อะไรวะอารมณ์ฟิว
คืออะไรวะ
ไม่รู้จักเหรอลาวอะ
อ้าวไม่เป็นไงว่ากูลาวด้วย
กูลา
ดงว่ะดงว่ะ กระดงดง
ใครโทรมาวะไอ้กิจ
ดึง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 
ดงแท้เหรอ
เอ็งอยู่ในตีไอ้ไก่ใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยกิจส่งชื่ออารอนฟิลมาหน่อย
หาเองเว้ย
อ้าว
ดง
พี่กระโหดพี่กระโหด
โหด
เอาบักน้องกิจ
อารมณ์ฟิลคืออะไรวะ
เอ้าดงแท้
ผมเพล
กูหูจักเนี่ย
โอ้ยบักน้องกิด
มันคือดงแท้เหรอ
จะเล่นหรือยังเนี่ยจะเล่นยังเนี่ย
เออรอนานแล้วนะ
เล่นแล้วเนี่ย
เล่นรอเลย
มันต้องเป็นโซโล่ดิ
แดงแดง
ทำไมเหลาดงแท้
เอ้ยช่างมาเถอะ เล่นกันกับไปไกลก็ได้
นี่โซโล่ก็มันเป็นทีมนะ
ขอโทษครับ
ฆ่าตัวตายแป๊บ
ใครไก่กดหนึ่งอ่ะกดสอง
เอา <laughs> กูสามอ่ะ
กดหนึ่งเลย แล้วไก่ไง
ได้ได้ แป๊บนึงวางไว้นั่นก่อน
เข้ามายัง
โอ้ยเอาไม้มาหน่อยดิขโมยไม้ไปมาเลย
เข้ามายัง
กล่องล่างยังมีโอ้โอ้โอ้
ไม่เข้าหรอกนะกูหาโลนฟิลอยู่
ข้างล่างมีไม้
เหลือไว้ให้กูบ้าง ยัดยังวางเลยนะ
แต่ไม่เป็นเอาก็เขียนอารมณ์แล้วก็ฟิลไง
อโลแล้วก็ฟิลเนี่ย
อืม
อย่าให้ส่งเป็นโดเรมอนไปนะ
ทำไมวะเดี๋ยวนะ
ไม่โดนหรอ
ไม่หาว่าเอาโลแล้วก็ฟิลอ่ะ
ช่างเถอะ
เออก็โดแล้วก็เอมอนอ่ะ
อโลแล้วก็ฟิล อะไรอะไรมึงแอสซินสัตว์แอสซินเหรอแอสซินยิงทิ้ง
แป๊บโลแป๊บโลบ้าง
<laughs> สิจริงๆนี่ก็โหดจ้ะ มีคนอยู่ข้างล่างไก
เจ้าของเซิร์ฟ
มันเปลี่ยนง่ายๆอารมณ์ฟิล
มึงมันก็แค่แอสซิด
กายช่วยก่อนอย่าเพิ่งไป
เราต้องช่วย
สกินมึงมันก็ใช้ไม่ได้อ่ะ
อ๋อแอสซินแอสซิน
เอาแอสซินม่วงเลย
ก็ใช้ซีรอสไปดิ
ฮะ
ก็ใช้ซีรอสไปเลย
สี่ล้อกระจอก
เสือกระจอก
แล้ว skin ที่มึงใช้เหรอเว้ย
เออ
ก็สี่ล้อไง
อ๋อโอเค
ไม่เห็นแล้ว
ขอโทษครับ อ้าวกายตายเหรอ
มันไม่ได้
เออวิลเลียมวิลเลียม วิลเลียม
มันยิงบายสตีฟชแนล
อ๋ออ๋ออ๋อ อีมันถอยหลัง
อ้าว
โยโย่
โอเคออกมาแล้ว
ขอไปเล่นโซโล่นะอยาก
โชว์ฝีมือ
มา
ได้คิว
เออเอาให้
เอ็นไหนอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่รู้เหมือนกันกดมั่ว
เอ้า เอ็นเจ็ดแล้วกัน
มันฝักด้วยมันหาเรื่องละ
S4
แล้วหมดทับสะเทือน
ทำอะไร เห็นก็เห็นมึงกดต้องนานแม่งได้อยู่อันสองอัน
แล้ววันเด็ก
ถ่ายยาวเลยดีกว่าลืมกดปิดโอ้
อ๋อมันถ่ายด้วยเหรอ
มายัง
ถ่ายครับพี่
โอเคเอ้ยได้แล้วอารอนฟิลไอ้สัส
<laughs> อารมณ์ฟิล อารมณ์ฟิลจุงเจริญ
นี่มันต้องใช้ texture pack เอ้ยไม่ใช่แพ็คที่มันแบบไม่เห็นกรอบ เริ่ม เสียเวลา
เอ้ยเปิดตี้แล้ว
อ่ะ จะตี้แล้วเหรอ
อะไรอยู่ตี้กับพี่
พาสตี้เลยเหรอ
โอเคตี้แล้ว
จะให้ตี้เลยเหรอ
ห้องไหนอ่ะ
ตีเลยเหรอ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เร็วๆพี่พาไปดูช้าง
<laughs> รู้สึกว่าได้ยินคำที่ดี
อะไรอะไรอะไร
เออ
ห้องไหน
คุณค่าทางโภชนาการสูง
สุดยอดเลย อ้าววิลเลียม
ค่าวิลเลียม
วิลเลียม
ค่าวิลเลียม
easy อะ ตอนนี้มาว่ะตอนนี้ขึ้น
โอ้โห เหล็กเอ็นชาร์จอยู่แล้วมัน
แม่งอารมณ์ฟิลไม่มีผ้าคลุมไม่แบบ
ก็เนี่ยไม่มีอ่ะ
ต้องไปฝ้ายคุมเหรอเฟี้ยวเหรอ
อืม เช็คเลยใช่ไหม
เฮ้ยยังไม่ได้คิวสักตัวเลย
โอ้ยอารมณ์ฟิวกากแล้ว
โอ้อะไร
เคค่าไป
กากกาก
เจอหัวหยอง
สอง
ไม่
วะล่ะเจอหัวหยองวะล่ะ
เก่ง หัวหยองบ้าไอ้สัส
ไปเจอลักเซลนี่อีกแล้ว
โอ้ยจะขนหมอย
กายแกอยู่ในห้องไหมเนี่ย
ทีมนู้นเนี่ยยังไงได้หมดถ้าสดชื่นนะทีมนู้นเนี่ย
โดเรมอนน่ะดี
เดี๋ยว pickaxe มาแต่ไกลไอ้สัตว์ดอก
มาเด้อไหนฟังไหนมาอยู่มา SWTE 5มา ไม่หมดถ้าสดชื่นนะหนู
มึงมา
อีกสามคนมันอยู่ไหนวะ
ระวัง เปิดเพลงไว้อะไรเนี่ย
เขิมเหรอเขิมเขิม
เอ้าเอ้า
อ๋อชอบโยก พี่กิตได้เล่นมือสั่นไหม
เล่น
ไอ้ตรงก็แบบเก่งเก่งแล้วมันจะสั่นๆอ่ะนะ
ใครอยากฟาดบิด เอาคลิปนี้ไปดู
เหรอ
ดูไปก็เท่านั้น
ใครอยากฟาดบิดเป็น
ฟาดผิด
เอาคลิปนี้ไป
ก็
ฟาด
ดูเลย
กดชิปไปใส่
ฟาดบิดแล้วล่วงอ่ะ
เออฟาดผิดร่วงก็ไม่ดีดีกว่า
ฟาดบิดแล้วล่วงอ่ะ
โอ้เปิดทีนี่คมค้างเลย
อะไรวะอะไรวะจู่ๆก็ได้ยินเสียงตึงตึงตึง
เออตึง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 
มันฟาสบิดนี่ว่า
ดีนะกูไม่ได้อัดเสียงเพลงเอาไว้เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์
ติดลิขสิทธิ์อยู่ลิขสิทธิ์
อ๋ออันนี้เคยดูแล้ว
เคยดูอยู่
จะไม่ดีเอา
มันจะเสกมาทำไมโหนสี่อัน ก็คิว ช่าง
โอ้
มาหนู
อยากสั่งให้ปิดจังเลย
แล้วมึงก็กดปิดดิ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
สั่งปิดเป็นประยุทธ์ สั่งปิด
นายกเหรอมึงอะ
ขอโทษครับขอโทษ
คิดว่า